สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถุงชานะครับ วันนี้ผมจะมีคลิปที่เอามาให้ทุกคนได้ดูกันก็คือคลิปสอนเล่น comp Disco และ Dazzler นะครับ โดยที่ comp นี้เนี่ยตัว carry หลักของมันเนี่ยก็จะเป็น Blitzcrank นะครับที่เป็นแถวหน้าเป็นตัวแท้งยืนหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัว damage ก็หนีไม่พ้น Twisted Fate นะครับที่เป็นตัวทำ damage แบบรวดเร็วมากนะครับ โดยที่ comp นี้เนี่ยตัว win condition ของเขาเองเนี่ยก็คือต้องหา Headliner ที่เป็น Twisted Fate ให้เจอนะครับหลังจากที่เราขึ้นเลเวล8ไปแล้วนะครับ แล้วก็ comp นี้เนี่ยจะเป็น comp ที่เป็นสามารถยืนได้นานมากๆ แล้วก็ทำให้ทำ damage ได้ต่อเนื่องมากๆ เป็น comp ที่ใช้ damage แบบประเภท damage เวทนะครับ แล้วก็ late game เนี่ยสามารถไปสุดโดยการใส่พวก unit 5 บาทตัวอื่นเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววิธีการเล่นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันได้เลยครับ ไป ลุย
ผมว่ามันเกมแนวนี้ไม่ใช่แนวพี่เอ้ยแนวผมอ่ะ
ทำได้หมดอะถ้าเรารู้ augment มีอะไรบ้าง เอาเล่นง่ายๆ augment อะไรก็ได้ ไม่ใช่ augment เนี่ยสนามอันนี้
ตัวเสริมพลัง75เขาเป็นรู้กันหมดเลยอ่ะ
ใช้คีย์ลัดเปล่ากดไว้กด ESC ขึ้นมา
ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะทีละ
กด ESC ขึ้นมาปึ๊บกดทีมไปสินะนั่นแหละข้างล่างสอดแนมตำแหน่งที่1ถึงตำแหน่งที่8อะไบคลิกได้เลยว่าจะเอาปุ่มไหนตำแหน่งที่1คือที่1ตำแหน่งที่2คือที่2อะอย่าไปกดดูบอร์ดเขาเอาคีย์ลัดตัวไหนนะก็ตกลงแค่นี้อัพเวลกด F reroll กด D เอาเมาส์ไปชี้แล้วกด E ขายได้อ่ะอันนี้
อ๋อ
superfan เราเล่น superfan ใช่ไหมเลือกลิเลียมา2ตัวก่อนก็ได้ปึ๊บปึ๊บขายตัว2บาทบนบอร์ดทันปะเออนั่นแหละ แล้วก็
ครับ
choice ก็คือซื้อเคนเนนหรือไม่ก็ซื้อ Y 2ตัว ถ้าซื้อ Y ไปออกจริงได้
อืม
เราอยากไปเวไหน แต่ถ้าจริงไม่ขึ้นมา5ตัวไม่ต้องเล่นนะเอาซื้อเคนเนนก่อนครับซื้อเคนเนนเพราะเป็น superfan แล้วก็ซื้อคอกี้2ตัวครับพอซื้อคู่เราต้องซื้อตัวที่เป็นขึ้นเป็นคู่คู่อ่ะก็ลงไปตัวหนึ่งเอาเคนเนนลงมาก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามี superfan 2แล้วเดี๋ยวเราต้องเล่น3
ปกติ ปกติพี่เลือกแต่แรกเลยเหรอว่าพี่อยากเล่นอะไรกัน
ไม่เราเลือกตามคู่ตาม headliner ที่ขึ้น เมื่อกี้จับว่าเล่นจริงไหมเพราะเห็น Y ขึ้นมา2ตัวไง
อ๋อเล่นตามตัวที่มันขึ้นมาสอง
มันก็บิดไปแล้ว ใช่ hard นี่เราไม่เล่นแล้วกัน เราไม่ได้กะจะมาแบบนี้ เอา reroll 2อันทิ้งจะเป็น ถ้าเป็นอันนี้เอา Shock Treatment Shock Treatment มา
นี่เหรอ
แต่ถ้าหยิบอันนี้มาเราต้องไปเล่นนี่เว้ย เล่นไม่อันนี้ก็เอานามิมาทาริกมาวายมา ตัวซื้อวายตัวที่ไม่ใช้ซื้อทำเคนก็ได้ครับซื้อวาย
ตัวไหนนะ
ลงวายลงวายกับนามิไป โอเค ทีนี้เราไม่เล่น superfan เดี๋ยวเราจะไปเล่น comp ที่ชื่อว่า Disco Dazzler กัน เพราะว่าเราได้นี่มาใส่ดาบสายฟ้าให้นามิที่เราเด้งขึ้นมาเมื่อกี้Statikk
อ๋อ
Shiv ใส่นามิเลยใช่เลยครับใส่ไปเลยครับ
นี่เหรอ ดียังไงอ่ะ
ตีแล้วลดเกาะเวท แล้วก็เก่งต้นเกม ซื้อท่าลิกด้วยครับ โอเคขายไอตัวซ้ายสุดอะแล้วก็ซื้อเคนเนนเพราะว่าเคนเนนมี2ตัว ให้มันคู่โก้อะ Dazzler อันนี้เป็น comp แบบ
ที่
Fast 8
ที่ย้ายไปเพราะได้บัฟอันนี้มาเหรอ
ใช่ได้ Statikk Shiv มา เป็น comp เดียวที่ใช้อันนี้ได้ ซื้อทาริกกับบาร์ครับใช้2ตัวนี้ เพราะมันเป็น Dazzler กับ Disco เห็นไหม ทีนี้แล้วถ้าเราอยากได้ win streak ให้เราขายคอกี้2ตัวแล้วกดอัพเวล1ที
เอาเวลตัว F
F ครับ ลงทาริกลงไปครับได้ Disco แล้ววางบนฟอร์ Disco ให้เรียบร้อย วางทุกตัวบนฟอร์ที่จริงนามิต้องสลับกับลิเลียลิเลียตีใกล้ครับ เดี๋ยวมันเดินไปยากทีนี้บนมือเรามีอะไรบ้าง
อ๋อ
บนมือเรามี Dazzler กับบนมือเรามีเคนเนนนะครับ ใช่ไหมเคนเนนจะเป็น guardian
อืม
เดี๋ยวเราก็ใครขึ้น2ดาวก่อนก็ลงตัวนั้นก่อน ได้ไปได้ทั้ง2สายเวลาดูก็ดูอย่างนี้ซื้อ1ตัว ซื้อมา1ตัว ซื้ออะไรก็ได้1ตัว ตัดมา เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้เราได้2ดาว ตังค์เราไม่ถึง10บาท
อืม
ทีนี้เราชนะมา2ครั้งแล้ว เราก็ aim for win streak นี่เล่น win streak ก็ต้องรีบใส่ของไวๆของบาท2ดาวซื้อ ลงแทน Y ได้ครับ มีสายมาเพิ่มเห็นไหมทีนี้สลับลิเลียกับนามิครับเอานามิอยู่มุมในซะถูกต้อง ทีนี้ตัวที่จะไม่ใช้แล้วเนี่ยก็จะเป็นขอให้ตัวถือของไว้ก่อน เป็นเคนเนนก็ได้ครับ ใส่เกาะกับน้ำใส่เขาเรียกอะไร เบลกับน้ำตาให้เคนเนน ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเดี๋ยวมึงใส่เดี๋ยวมึงใส่ อันนี้รอใส่ชิ้นอื่น ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่มันไม่ถึก เดี๋ยวพี่จะเก็บของไว้ Blitzcrank late game เราจะใช้ Blitzcrank กัน
อืม
อันนี้จะใส่เป็นถ้าใส่ผ้าคลุมต้องผ้าคลุมผ้าคลุม ทีนี้เดี๋ยวถ้าเราชนะขายวายกับขายตัว pentakill บนมือ ขายวายขายเลย โอลาฟขายเลย10 บาทซื้อ2 3ต้องมี10 บาทที่จริงถ้าเรามีตังค์เราจะซื้อลักแต่เราไม่มีตังค์
อืม
ต้นเกมก็เนี่ยเล่นแบบเนี้ยหา headliner มาถือก่อน ก็เราเลือกนามิ นี้ตอนนี้เอาอะไร เอาของแผงหน้าก่อนครับ เอาเอ็กโคครับที่ได้ผ้าคลุม เพราะมันจะ combo กับเคนเนนแล้วก็ลิเลียได้ แผงหน้าซูเปอร์แฟร์เล่นแบบนี้ โดนแย่ง
เอาโดนแย่ง
ดาบครับถ้างั้นเราก็จะทำของแผงหลัง แต่ว่าของแผงหลังต้องรอคาถาออกมาก่อน ก็จะแย่ๆนิดนึง อันนี้อ่ะกากัสเราใช้เพราะว่าเป็น Disco เป็น Spellweaver เป็น bruiser ทีนี้อัพเวล1เวลครับ เพราะเรา turn 25ต้องอัพเวล ถ้าอยากชนะเดี๋ยวอันนี้เราลงแจ๊สไปเพิ่มก่อนก็ได้ครับไอตัว Dazzler ทางขวาเอา Dazzler ลงดีกว่า จะได้ damage เพราะเราขาด unit แผงหลัง เมื่อกี้ไบลง unit แผงหน้าไป4ตัวมันไม่ work ทีนี้
อืม
ถ้าอยากชนะก็คือใส่ดาบน้ำตาให้นามิครับ เป็นชุด ของที่เราใส่อยู่ตัวนามิอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไป Twisted Fate ตอนเราเลเวล8เราจะต้องมีตัวแท้งถือของ1ตัวก็อาจจะเป็นเคนเนนถือของ แล้วเราค่อยย้ายไปที่ Blitzcrank late game
เอาย้ายเป็นตัวไหนนะครับอันเนี้ย
ใช่ไหม ย้ายไป Twisted Fate ตัวปลาไพ่รัวๆ
ใช่ อ๋อ
เคยเห็นบ้างปะตัว10 บาท แล้วก็ซื้อ
แล้วไอ้ skill ที่เอามามันทำอะไรได้
ก็ดาบสายฟ้าจะทำความเสียหายเพิ่ม
ก็คือที่นามิใส่อยู่
ซึ่งดาบสาย ใช่ครับใช่ซื้อตัวเล็ก2ตัวครับ ซื้อตัวเล็กตัวละบาท2ตัวได้ เพื่อที่เราให้ manage โอกาสให้เกิดให้เจอนามิเจอทาริกได้ง่ายขึ้น คือ
อืม
เห็นไหมทาริก <laughs> ทาริกขึ้นกดซื้อ ทีเนี้ยเราถ้าเราอยากเก็บ3 บาทให้เราขาย2ตัวทางซ้ายนะได้20แล้ว ถ้าเราเลเวล6อ่ะเราก็ค่อยลงตัวนี้ไปกากัดเป็นแผงหน้า ก็จะกลายเป็นแผงหน้า4แผงหลัง2ซึ่งก็ balance ดี ถ้า บอกว่าทำไมถึง balance ดี เพราะว่าแผงหลังเรามี2 item 2ชิ้นไปแล้ว แผงหน้าเราแทบไม่มี item
ที่พี่บอกว่าไอ้ Static อันเนี้ยมันใช้ได้แค่กับ Disco Dazzler ที่เพราะอะไรอะ
เพราะว่าที่จริงมันคือเป็น comp meta เดียวที่ใช้ชิ้นนี้พี่พูดอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ถ้าเป็น comp อื่นเนี่ยก็จะเป็น comp แพงแบบ comp 5 บาท คือไอ้ stat
ถ้าใช้กับผมอืม
ต้องเป็น comp เวทอย่างแรกพอเป็น comp เวทเสร็จปุ๊บมันก็โดนจำกัดไปหลายหลายตัวแหละที่เป็น comp เวท
อ๋อเพราะอันนี้มันลดต้านทานเวท
พอถามถึง comp เวทก็มีอยู่แค่ comp เดียวที่โอเคอะเนโกะใช้เป็นซูเปอร์แฟนกากัสใช้ลิเลียไม่ใช้เพราะว่าเรามีครบ2ดาวแล้ว
อืม พวกแฟนอยู่เหรอ
เล่นได้แบบช่วงสั้นๆ ก็เดี๋ยวกลางเกมก็เนี่ยเดี๋ยวใส่เนโกะลงไปเพิ่มตัวหนึ่งอ่ะก็จะได้ซูเปอร์แฟนแล้วแล้วนามิเราจะได้ของมาเพิ่มอันหนึ่งแล้วก็จะเก่งขึ้น แต่ late game เราขายครับคือ
อืม
ไบต้องจำว่าแผงหน้า มันมีได้หลายแบบอ่ะจะมี bruiser เป็นตัวถึกๆ หรือจะมีซูเปอร์แฟน3ตัวนี้ หรือจะมี sentinel ก็ได้ มีของมาไม่สวยเลย ต้องใส่เข็มขัดเดี๋ยวนะขายใครดี เราขายตัวที่จริงลืมบอกเราขายแอนนี่กับตัวที่มีปีกได้นะซื้อเนโกะไว้ก่อนเผื่อ3ดาวเผื่อ2ดาวอ่ะทีนี้เรามี5 win streak ปกติเขาจะไม่อัพเวล turn นี้แต่เราอัพเวล turn นี้ครับเพื่อเราจะ maintain win streak อัพเลยอัพเลยอัพ6ก่อน
อืม ไม่นะครับ
เราจะ maintain win streak ไว้ไม่ให้แพ้ อ่ะเราลงเนโกะไปหนึ่งช่องลงเนโกะไป
อ๋อ
อ่ะสลับกับบาสครับเนโกะสลับกับบาสไม่งั้นเนโกะเดินออกลำบากแล้วก็ เดี๋ยวของแท้งเนี่ยใส่เข็มขัด2ชิ้นให้ลิเลียก็ได้ครับเข็มขัดลิเลียไปเลย เราควรจะใส่ตัว2 ดาวลิเลียคือกระจงกวาง
ลิเลีย ลิเลียคือตัวไหนนะ
ตัวซ้ายบนที่กำลังจะตาย
อ๋อ อืม
เวลาใส่
ไม่ใส่ลิเลียครับ
เพราะว่าลิเลียเป็นตัวแท้งที่2ดาวแล้ว stat มันจะคูณเวลาเราของใส่ของเข้าไป
อ๋อ
ถ้าเราไปใส่ทาริกเรามีโอกาสจะใช้
อืม
late game พี่เลยยังไม่แนะนำให้ใส่มาดู late game อีกรอบว่าจะใช้ทาริกหรือเปล่า
นี่
ส่วนเคนเนน ไม่อยากให้ใส่เพราะว่ามันอยู่แถว2ครับ มันไม่ได้รับ damage โดยตรง ทีนี้ชิ้นนี้ ตรงกลางเราไม่เอาแล้ว unit champion 1 บาทเราไม่เล่น reroll ทิ้งได้เลย ไม่เอาอยู่ดี ทางซ้ายเราก็ไม่เล่น reroll ดู ไม่เล่น เอาทางขวาเลย ไม่ต้อง reroll สุ่มมาเลย โอ้ยของเหี้ยมาก ของเหี้ยสุด ต้องรอที่ทุบของอ่ะ พี่คิดว่าชิ้นนี้ก็ถ้าได้มันก็ใส่ไปก่อน ใส่ตัวลิเลียก็ได้ครับ ใส่ลิเลียไปก่อน
มันไม่ดีเหรอครับไอ้ดาบสองอัน
ไม่ดีเพราะว่าเราเป็น comp เวท
อ๋อ
นี่เป็น physical แล้วก็จะซึมๆหน่อย
ที่พี่บอกว่าถ้าลีกใช้เลทอาจจะเลทคือยังไงนะ
บางทีเราอาจจะได้ Twisted Fate ที่เป็น Headliner ฝั่ง Disco ถ้าเป็นฝั่ง Disco แล้วถ้าเราอยากเล่น6 Disco เราต้องเก็บทาริกไว้ เพราะทาริกเป็น Disco เราไม่ควรจะขายทาริก แต่ถ้าเราได้ Twisted Fate ฝั่ง Dazzler เราก็เล่น Disco แค่ 4 หรือแค่ 5 ก็ได้ ทาริกก็สามารถขายได้
อ๋อ superfan คือจะเอาไว้ขาย late game เหรอครับ superfan
ใช่ครับ superfan บางคนก็เล่นยัน late game เลย แต่ว่าสำหรับเคสนี้ของเราเราไว้ขาย late game ครับ เพราะว่า superfan กาก late game แต่เราต้องค่อยๆเปลี่ยน ไม่ให้มันติดอะไรมาอ่ะซื้อเซราฟินไว้หน่อยเป็น Spellweaver ทันไหมโอเคลองเพิ่มเข้าไปนิดนึงไบสเกลครับ ตามคีย์ลัดที่ตั้งไว้เลื่อนดูครับ นี่เล่นคันที่อ่ะเลื่อนดูครับ อันนี้เล่น Spellweave อาจจะชนเราอ่ะเลื่อนดู อันนี้เล่นชนเรา อันนี้ Spellweave อ่ะเลื่อนดูต่อ อันนี้ไปชนคนเมื่อกี้ นี่พังไม่ชน อันนี้แหละแอนนี่เหมือนกันแอนนี่เยอะชิบหายอ่ะต่ออีกคนคือเล่นอะไรเล่นอะไรไม่รู้มัวซัว KDA อ่ะกดกลับมากด spacebar กลับมาได้อ่ะได้กดนี่มีอากาลีละรีไวเนี่ยแต่ turn 35เรามี2 option ก็คือถ้า streak เรายังไม่แตกพี่แนะนำให้อัพ แต่ถ้า streak เราแตกแล้วไม่ต้องอัพอ่ะอันนี้คือไม่แตกเราจะมี streak 8แล้วได้ตังค์ดอกเบี้ย turn ละ3แล้วควร maintain ต่ออ่ะตัวที่ต้องเล็ง Blitzcrank เห็นไหมแต่น้ำตาอยู่
อืม
ถ้าไม่ได้ Blitzcrank ที่แนะนำเอาเป็นผ้าคลุมอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ หรือคาถาก็ได้ครับเอ๊ะนี่ทันไหมเอาผ้าคลุมไปข้างหน้าไปที่ให้เอาคาถาเพราะว่าเราอยากจะไว้ทำดาบดูดเลือด
ไม่ทัน
แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็เนี่ยเอาผ้าคลุมผสมเคนเนนไปอ่ะเคนเนนปุ๊บได้แหละ
อืม
อันนี้ก็จะได้กันเวทอ่ะอัพเวลครับ ลงกากัดอ่ะกากัดเอามาแยกมาทางขวาก็ได้ครับ เป็นตัวล่อให้ฝั่งสนใจถูกเนี่ยเราจะได้4 Disco 4 Disco เราจะฮิวแรงขึ้นตีไวขึ้นทีนี้
อืมฮิวจากอะไรอะครับ
ลูกบอล Disco เห็นลูกบอลไหมเห็นลูกบอลฮิวไหมเขียวๆอ่ะไหมเดี๋ยวมันจะฮิวเป็นวิวิคือเวลาเล่น
อ๋อ เออ
comp Disco ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันยืนนานที่สุดด้วยการฮิวแล้วก็มันจะเพิ่ม stack การตีไวไปเรื่อยๆ Disco จะเพิ่มตีไวด้วยนะ ไม่ใช่เพิ่มแค่ฮิวอย่างเดียวแต่แปลว่ายิ่งนานยิ่งแรงขายเซราฟินทันไหมทันโอเคทีนี้ก็อยู่เฉยๆก่อน เพราะเรามี 41 บาท เราควรจะถ้าเจอนามิเราควรจะเก็บนามิ1ตัวไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขายนามิทิ้ง late game แล้วนามิเป็นตัวเชื่อม Disco Dazzler ที่เป็น comp หลักของเรา ห้ามขาด แล้ว late game เนี่ยเห็นไหมเราเวล7เนี่ยเรามี 19%แล้วที่จะเจอนามิเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆกัน เราน่าจะได้อัพเลเวล8ตอน turn 42 ถ้าเรายัง maintain win streak ได้ ตอนนี้ไบร์ทก็จะเห็นว่าแบบของแท้งเนี่ยเรามี 2 ชิ้น ของ damage เรามี 3 ชิ้น ค่อย balance ชิ้นหน้าแนะนำทำของแท้งก่อน
อืม
ของแท้งที่ผสมถุงมือได้มีอะไรบ้างลองคลิกถุงมือดู จะมีแค่หัวใจอันเดียว ก็คือเกาะอันนี้ครับคือของแท้งที่ทำได้ก็แปลว่าชิ้นหน้า
อืม
ถ้าไม่ได้เกาะก็ต้องไปหยิบเกาะมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอคลิปก่อนก็หวังว่าจะสุ่มเจอ แล้วก็อีกชิ้นที่ต้องมีใน comp นี้ก็คือดาบกับคาถาผสมเป็นดาบดูดเลือดสีเขียว มันจะดูดเลือดทำ damage แล้วก็ heal ตัว tank heal ตัวที่เลือดน้อยสุด เพราะว่าเราจะใช้ Blitzcrank เป็นตัวแทงแล้วก็ Twisted Fate ปา damage รัวๆ แล้ว Blitzcrank ก็จะไม่ล้มถ้า Blitzcrank มีของแทง3ชิ้น concept มันอยู่ประมาณนั้น
อืมมันฮิวให้เพื่อนได้ด้วยเหรอครับ
มันฮิวเพื่อนได้ด้วย ถ้าดาบเทคกันเบสดาบผสมคาถา ตอนนี้นะ late game ก็คือเดี๋ยวเราใช้ Blitzcrank เราใช้ LRE ที่เป็นตัวงอกหนวดขึ้นมาตัวแพงๆ 5 บาทถังเบียร์ แล้วเราก็มีเราใช้นามิเหมือนเดิมแต่เราต้องขายนามิตัวนี้ทิ้งเพื่อหา Twisted Fate ตอน turn 42เนี่ยเราต้องขายนามิทิ้งเลย
อืม
เพื่อ reroll หา Twisted Fate Headliner เก็บของก่อนได้เลย
เริ่มไปแล้วครับมันต้องเป็น turn 42
เพราะว่าอะไรถึงเป็น turn 42มันเป็น turn ที่ up level แล้วมันลงตัว ไม่เสียฟรีสักบาทเลย อ่ะของอย่างนี้ของขาดอะไร
อืม
อ่ะถุงมือเกาะใส่ตัวนั้นได้ตัวซ้ายลิเลียใช่ครับอ่ะนี่เราเก็บของไว้บนมือเนี่ยเก็บของให้ไม่เกิน3ชิ้นครับแบบนี้โอเคแต่ถ้าของเหลือเกิน3ชิ้นแปลว่าเราเริ่มใช้ของไม่คุ้ม
อืม
เราโลภได้มากสุดแค่นี้เนี่ยเราอยากจะได้ดาบกับคาถาตอนนี้เราไม่ได้คาถา
แล้วยีตังเหลือต้องทำอะไร
เดี๋ยวเรา up level turn 42กันปกติตังเหลือก็จะซื้อเก็บแต่พี่กลัวเราขายไม่ทันก็
ซื้อเพื่อไปเก็บไว้
อาจจะกด F จนเหลือแบบเกิน50 บาทไปนิดหน่อยก็ได้ครับให้ up level ไปก่อน เนี่ยลองกด F ดู ได้ทีนึงอ่ะจบ จะได้แบบลดระยะเวลาในการ up level ใน turn หน้าเผื่อเรากดช้าเดี๋ยวเราจะเลือก augment กันก่อน augment อาจจะเป็น augment แบบพวกทำให้เก่งขึ้นสองอันขวาไม่ใช้ครับ reroll เลยโอ้ reroll สอง reroll ซ้ายทิ้งได้ไหมครับไม่เอาด้วยงั้นพี่ว่าเอาถ้าอยากจะเอาคือเอาตรงกลางก็ได้แบบคุ้มๆอ่ะซื้อนามิ up level 8แล้วก็ขายนามิบนบอร์ดทิ้งแล้วก็หา Twisted Fate ครับ ทำเลยขายนามิบนบอร์ดทิ้งหา Twisted Fate ก่อน หาเลย roll เลย จนกว่าจะเจอ ไป เจอไป ไม่เอา ไม่เอา ซื้อนี่กดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาเฮ้ยซื้อโซน่าไว้ซื้อเอาอ่ะเจอซื้อเลยลงเลยลงเลยไม่ทัน อ่ะใส่ของที่เป็นเศษบนมือไว้พังๆก็ได้ครับ2ชิ้นก็คือที่มันเด้งออกมาอ่ะสวย ตอนนี้ก็ยอมแพ้ไป ซื้อไปอ่ะโอเค ซื้อลูลูครับ1ตัว เป็น Spellweaver เดี๋ยวเราใช้แป๊บหนึ่งแหละ ทีนี้ตอนนี้มันจะเริ่มลำบากสำหรับผู้เล่นใหม่เขาจะไม่ค่อยรู้กันว่าต้องเปลี่ยนบอร์ดยังไงเราต้องมีนามิบนบอร์ดเราต้องมี Twisted Fate บนบอร์ดเราดูว่าเราอะไรออกได้บ้าง เรายังไม่อยากเสีย3ตัวแฟนเราต้องมี Disco ด้วยเดี๋ยวเราลงไปดูแล้วจะรู้ว่า Disco เท่าไหร่ซื้อเนโกะไว้ก่อนลองลงไปดูทาริกซ้ำอยู่ลงแทนทาริก เอาเข้ามุมนามิลงแทนอะไรตัวอะไรซ้ำ เรามี Disco 5 Dazzler 3อย่างเงี้ย Dazzler ไม่คุ้มถูกไหม Dazzler หลุดมาอันนึงใช่ไหมครับเราทำไงดี เราก็ต้องเอาตัวอะไรออก มีบาร์เอาออกได้ไหม แล้วใส่ลูลูแทนได้ไหมการเดียนเกินตัวหนึ่งเพราะว่าเรามีทั้งเคนเนนด้วยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอขายเดี๋ยวตาหน้านะเดี๋ยวเราเอาบาร์ออกใส่ลูลูเข้าไปเพราะว่าพอลูลูเข้าไปปุ๊บมันได้สาย Hyper Pop Hyper Pop จะทำให้ buff ตัวที่อยู่ข้างๆ2ตัวให้ตีไวถ้า Twisted Fate ก็จะตีไกลขึ้นตีแรงขึ้นมันเป็นตัว support carry
โอ้ยเพิ่งรู้เลย
เห็นนะเราอีไหมถังเบียร์ตัวนี้เล็งถ้าไม่มีเอาตัวอะไรได้บ้างถ้าอยากเอาแบบเราเมื่อกี้เรายังไม่มีคาถานี่ใช่ไหม อดอีกอาจจะต้องเอาบาร์ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ได้เอาเราอีเอาบาร์ไปก่อนไปทำบาร์2ดาวกว่าลูลูโอ้ได้ด้วยโอเค
อย่างครับ
ทีนี้พอเราเอาบาร์ออก เราสามารถใส่ได้2 choice แล้วตอนนี้ เราสามารถใส่อาราอีเลยก็ได้ เพื่อได้2 booster เราค่อยใส่ลูลูทีหลังแนะนำอันนี้ก่อน จะมีหนวดงอก เอาหนวดไปไว้ขวาด้วยโอเคแล้วก็ อาราอี้ตายช้าๆเพราะว่าหนวดจะงอกมาใหม่แต่ตอนนี้อาราอี้จะโดนปิดทางต้องระวัง อาจจะเอาเคนเนนขึ้นหน้าไหมแล้วก็อาราอี้ไปแทรกตรงนั้นไหมเอาเคนเนนขวามันจะเดิน
นี่เหรอ
ไม่ขวาหนึ่งช่องเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูมันเดินนะดูอาราอี้กับลิเลียเดินมันจะมีตัวหนึ่งที่โดนเบียดมันเดินอ้อมไปมากอ่ะต้องลดการเดินอ้อมให้มากที่สุดเพราะว่าถ้า unit ฝั่งเขามายืนฝั่งซ้ายอ่ะเราจะเดินอ้อมแล้วเดินเสีย damage ฟรีกว่าจะได้ตีเป้าหมายเราคือเอา super fan ทั้ง3ชิ้นออกนะหา ตัวมาแทนเราจะเป็น Blitzcrank 2ดาว ซื้อลูลูไว้ก่อนลูลูช้าทีนี้ทาริกตัวนั้นเราไม่ใช้บาสตัวนั้นเราไม่น่าจะใช้แต่ถือไว้ก่อนได้เราอาจจะขายทาริกก่อนตัวหนึ่ง ตัวเล็กเนี่ยโอเค นามิเราขึ้นสูงไปนามิมายืนขนาด Twisted Fate ไหม เป็นตัวตีไกลทีนี้ตัวช่องขวาตรงนั้นเราก็จะมีช่องให้เนโกะไปใส่ได้ไปยืนได้ เพราะเนโกะเราก็จะเดินออกนะลองเดี๋ยวไปลองดูตอนมันเดินออกเนี่ยเห็นไหมเดินวู้เดินอ้อมไปนู่นเลยเห็นไหมแล้วพอแท้งหลักเราไม่ได้อยู่หน้า Twisted Fate Twisted Fate เราจะอันตรายเห็นไหม จะเริ่มปล่อย skill ถ้าเราชนะเราขายบาทได้เลยนะจะได้30 บาทปึ้งขายเลยกด E เอาเมาส์ชี้กด E ได้จะเร็วกว่า
โอเค
ถ้าสมมติยังไม่ช้ำแต่อย่าไปกดโตนบอร์ดนะมันขายโตนบอร์ดได้ด้วยเอ็กโคเราใช้ครับแต่ถือไว้ก่อน เอ็กโคเนี่ยมันจะไปคู่กับเอลวิเวอร์ก็คือลูลูมันจะไปคู่กับเซนติเนล ก็คือ Blitzcrank มันเชื่อมได้2สาย
อันนี้ของทำไมยังไม่ใส่
เพราะว่า เราอยากจะได้เนี่ยคาถาแล้วก็ไม่มีช่องใส่ของด้วยอ่ะเราก็ขายตัว3ตัวขวาได้ไหม อ๋อไม่ทันไม่เป็นไรโอเคทีนี้เราเริ่ม reroll ตรงนี้แหละครับ หา Blitzcrank อาจจะ reroll เหลือสัก30ก็ได้ครับ ต้องมี Blitzcrank กดตัวดีด็อกอ่ะเจอไหมไม่เจอนามินามิเมื่อกี้อ่ะอาราอี้ซิกซื้อเลยอาราอี้กับซิกแล้วก็นามิด้วย นามิยังไม่2ดาวอ่ะ ทีนี้มีซิกมาค่อยก่อนอ่ะกากัสไม่เอาแล้วเนโกะไม่เอาแล้วเคนเนนไม่เอาไม่เอาไม่เหลือ20เลยครับเจอ Blitzcrank ไหมเนี่ย ไม่เอา Twisted Fate อีกทีหนึ่งเจอ Blitzcrank แล้วซื้อ Blitzcrank กับเอ็กโคครับอ่ะโอเค เดี๋ยวตาหน้าไวหน่อยนะขาย super fan 3ตัวทิ้งแพ้พอดีด้วยแต่ว่าบอทอ่อนละ super fan 3ตัวมีอะไรบ้างเคนเนนซิเลียแล้วก็เนโกะไอซิก Blitzcrank เอ็กโคเข้าไปอย่าลูลูไม่มีที่ลงด้วยเคนเนน เนโกะใบหวันเลียใบหวัน ใส่ Blitzcrank เอ็กโคซิกหน้าเลยเอ็กโค เอ็กโคตัวขวาสุดครับ ซิก ซิกตัวตีไกลตัว5บาท เอาเข้ามุมซิกเข้ามุม เริ่มใส่ของแท้งให้ถูกครับหัวใจหัวใจ
ใจอยู่ไหนนะ
หัวใจหัวใจผสมแล้วอยู่ข้างบน ข้างๆตัวแบบใส่ Blitzcrank ดาบกับคาถาใส่ Twisted Fate เพื่อฮิวครับคาถาครับ ฮิวกันแต่ค่อยๆนะเดี๋ยวเราใส่ของซิกต่อแต่ซิกเดี๋ยว เรียงลำดับความสำคัญนะ reroll ก่อน ให้ได้ Blitzcrank 2ดาว ให้ได้โค2ดาวอลอี้2ดาว reroll ซื้อ ต้อง2ดาวถึงจะแข่งลูลูซื้อมาก่อนหรือนามิ โลต่อย เอาให้เจอให้เหลือ10อ่ะ ของแทงให้บิดแทงหน่อยนะทีนี้เปิดของที่อยู่บนมือไหมของที่อยู่บนมือมียังไม่ได้เปิดเนี่ยทั้งที่อยู่บน bench เลยเนี่ยเอาคาถามาทีนี้เป็นเรายังไม่มีตัดฮิวใช่ไหมเรายังไม่มี Sunfire Cape ใช่ไหมครับ ทำมอเรโลครับมอเรโลกับคาถาใส่ซิกครับ
ตัวไหนครับ
ซิกครับซิกตัว5 บาท โอ้ระวังกระโดดนะเข็มขัดครับเข็มขัด
คาถากับอะไรนะ
เข็มขัดครับอ้าวนี่มีอะไรอีนี่ใช่ไหม ตัวถังเบียร์ เราขาดตัวนึงพอดีนี่ เร่งเลยตัวถังเบียร์สวยโอเคเดี๋ยวเราใส่ของซิกแล้วก็ทำของที่เหลือหาตัวอื่นใส่ ทีนี้ไอตัวทาริกอ่ะเราเล่น6 Disco อยู่ใช่ไหมเราเล่นแค่5พอได้ เอาลูลูแทนทาริกครับ
อืม
ลูลูแทนทาริกจะได้อะไรขึ้นมา Hyper Pop 2 Spellweaver 3จะแรงกว่า แล้วก็
อืม
เอาเป็นดาบกับธนูใส่ซิกครับไม่ดาบชิ้นนั้นก็ใส่ซิกได้เหมือนกันใส่ดาบสายฟ้าซึ่งที่จริงมันทับกับความสามารถซิกแต่ช่างแม่งใส่ไปเถอะ <laughs> ชิ้นสุดท้ายแนะนำให้ใส่ อะไร ของแย่มากเลยใส่อาราอี้ก็ได้ถุงมือกับผ้าคลุมกันซีซีไม่รู้จะกันไปทำไมเหมือนกันเอา stat กันเวทไว้นิดหน่อยแข่งทีนี้มี2 option ครับ เก็บทาริกไว้แล้วก็เวล9ลงทาริกลงไปหรือจะหา5 บาท2ดาวตัวอื่นตอนนี้เราบอร์ดเราแข่งละทางที่บิดแข่งเรายังไม่ได้2ถูกไหมเราก็อยู่เฉยๆก่อน ทีนี้ลูลูเนี่ยเราต้องเอามา buff Twisted Fate ด้วยเอาลูลู อยู่สลับกับนามิ ทีนี้พี่แนะนำเอาเอ็กโคออกไป ข้างหน้าก็ได้แต่ตัวซิกไม่ต้อง buff ครับซิกมันเป็น hyper pop เหมือนกันสลับที่เดิม
อืม
มันเป็น hyper pop อยู่แล้ว เนี่ยเดี๋ยวมันจะเดิน smooth ขึ้นเมื่อกี้เอ็กโคเรากว่าจะออกไปแทงนานมากทีนี้ของเราเหลือชิ้นเนี้ยใส่ใครก็ได้พี่คิดว่าใส่นามิหรือลูลูก็ได้ครับ ลูลูดีกว่าใส่ลูลูไปก็ physical ลูลู physical โคตรงง เล่นสาย Disco Dazzler อย่างเงี้ยมันจะก็เรียกว่าความสามารถระดับสูงมากมันจะไปได้ไกล มันจะไม่โดน cap ไว้เพราะว่ามันเป็น comp ที่แบบขึ้น8ขึ้น9ได้แต่ comp พวก3 บาท3ดาวที่ไบค์เคยลองเล่นอาจจะแบบไม่ได้ไปสุดเท่าสายนี้ สายนี้จะเลือกไปสุดกว่าแต่ว่าความเสี่ยงก็เยอะกว่าเหมือนกัน ถ้าเราเมื่อกี้ถ้าเราขึ้น8เราหา Twisted Fate ไม่เจอคือเราซวยนะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งสุดใช่ไหมเราก็เก็บตังค์มาก่อนให้ตังค์กลับมา50พอตังค์กลับมา50 ไบค์สามารถเลือกได้ระหว่าง1
อืม
reroll หา Blitzcrank 2ดาว2ขึ้น9แล้วลง X ลงทาริกเป็น6 Disco เราเลือกเล่นได้เลย
อืม
หรือ หา Twisted Fate 3ดาวก็ได้โดยที่ไม่ต้องขึ้น9ได้เหมือนกัน เนี่ยเลือกได้ win con ได้3แบบ เปิดของ ได้ของมาใหม่ แนะนำเป็นของแท้งครับ เอาเป็น Protector Vow ชิ้นนี้ใส่ให้ RLE สิ่งที่ทำคือมันจะเพิ่มความสามารถของเกราะมั้ง แล้วก็จ่าย skill ได้ไวขึ้นนะเพิ่มโล่เขาเรียกว่าเพิ่มโล่ได้โล่ ตายยากกว่าเดิมอ่ะขายได้
นี่ ขายไหมครับ
ขายได้ขายได้ มันเป็น Big Shot มันเป็นแจ๊สเรามี Big Shot กับแจ๊สปะล่ะไม่มี เราขายได้ ถ้าเราอีมีของแท้ง3ชิ้นก็จะถึกมาก ก็ชิ้นถัดไปจะเป็นของแท้งก่อนก็ได้ครับ ของ damage แถวหลังเราเยอะละ เรามี2ตัวแล้วแถวหน้าเรามีแค่ตัวครึ่งครึ่งอยู่เลย แล้วก็ความสามารถของซิกอะ ซิกมันตัดเกราะเวทมนต์ให้เราด้วยแต่ไปทับกับดาบสายฟ้าเว้ย แต่ว่าช่างมันของมันขึ้นมาแล้วก็ใส่ดาบสายฟ้าไป65
อ๋อ
บาทเรามี play ได้กี่แบบเรา up level ได้ เรา reroll ได้ เราจะเล่นแบบไหนหรือเราจะอยู่เฉยๆเก็บตังค์ไว้ก่อนเลือกเองได้เลย late game ละ ฮิวซิกอ่ะเราลอง scout ดูหน่อยทำไมเราไม่เจอ Blitzcrank เลย มีใครเล่น Blitzcrank เราหรือเปล่า ลองนับตัวไหมกด1 2 3
หมดแล้วอ่ะเหลือแค่สองตี้หรอ
อ๋อเหรอ กด tab กลับมาก่อนดิ อ๋อเหลือ2ที่จริงด้วย
เนี่ย
เหลือแค่คนนี้แปลว่า Blitzcrank เราอยู่ที่ดวงแล้วแหละ <laughs> ที่ไม่ขึ้น มันไม่มี Blitzcrank สักตัวเนี่ยเราก็พยายามดูตัวเขาอ่ะเขาเล่นอะไรเราอยากตัดตัวไหนเขาเนี่ยเขาขาดอะไรเขาขาดเอ็กโคเขาขาดอะไรอี้เห็นไหม เขาขาดไอ้เนี่ยอิฟลินตัวพวกนั้นอ่ะมาบอดเรากด spacebar อ่ะ Blitzcrank มา ลูลูไม่จำเป็นอ่ะเราอยากจะขึ้น9หรือว่าเราอยากจะขึ้น เราขึ้น9เลยก็ได้นะ เพราะว่าเราครบองค์ประชุมแล้วเนี่ย แล้ว late game ตังค์ไม่มีความหมายอ่ะทาริกลงไปที่เหลือเราก็เก็บตังค์แล้วรอก็ดูบอร์ดเขารอตัดตัวเขาดู positioning เขาเผื่อเราต้องแก้ มีอะไรต้องแก้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ดูไป เอาซิกระวังแล้ว save ไหมลูลูอะไรเงี้ยเราลองดูเขาวาง carry ซ้ายอย่างเงี้ย ถ้าหนวดเราตายก็อาจจะซิกอาจจะไม่ save ต้องลองวิเคราะห์ดูล้วงอย่างเงี้ยตรงไหนโดน สมมติเราสมมติตานี้เราแพ้ใช่ไหมวิธีแก้นะเวลาเจออากาลีแบบเนี้ย เอาหนวดมาวางมุมซ้ายล่างกับขวาล่างแล้วเอา carry เราไปวางตรงกลาง แต่เนี่ยเรายังไม่แพ้นี่เจอซิกเนี่ย5 บาท2ดาวก็จะเทพแต่เราโชคร้ายหน่อยได้ของ damage มาของ damage เราไม่รู้จะใส่ใคร ก็อาจจะใส่อะไรอีกก็ได้ให้มันครบๆไปดูดเลือดได้ด้วยเนี่ย ฟาดที่ดูดอ่ะอันนี้เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยน positioning เพราะยังไม่แพ้ถูกไหมฝั่งมันมีตัวอะไรเนี่ยอากาลีอยู่ข้างหลังเล่นอากาลี KDA อากาลีก็จะ dash ไปมุมที่ไกลที่สุดคาตาก็มันไม่น่าสู้เราได้อะจริง ซามิล่าตัวเดียวไม่ไหวหรอกเรามีอาราอี้ใช่ไหมถ้าเราเจออาราอี้เราก็ตัดทิ้งนะ ดูมันลวงไม่เข้าเดี๋ยว6ดิโก้ฮิวเยอะเกิน มันแพ้ละ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้จังหวะก็เรื่อยๆไหลเรื่อยๆถ้านำก็อัพตอน 4-2 ถ้าไม่นำก็อัพตอน 4-5 ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม